สวัสดีครับ BC ครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ
เขามาแล้วฮัลโหล ลอย เบล เขามาแล้ว
ไอ้เก่าไม่ต้องเพลงพี่จริง
แป๊บนึงครับขอแอคเสียงแป๊บนึงนะฮะ
โอ้โห ปั้นอารมณ์ด้วยบิ้วด้วย เขี่ยอยู่ปะเนี่ยเขี่ยอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่อะไรอะอะไรอะคำถามพี่
บิ้วอารมณ์ไงบิ้วอารมณ์ไง
BC คนชื่ออันอยู่ไหม
พี่อ่านแล้วพี่น่าจะยังไม่มาครับ
ยังอ่ะ
น่าจะยังปะ
โทรเช็คคนหนึ่งได้ปะ
ตามได้ไหมครับ
เล็กโทรเนี่ย
เขาออกไปกินข้าวเพื่อนเขาบอกที่เขาบอกอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เขาออกไปกินข้าวเพื่อน
ไม่มีเบอร์อะ
พี่
มีครับผมสงสัยอะไรในตัวเขานิดหน่อย
ใครมีเบอร์พี่อ่านโทรให้หน่อยดิ
มึงใช้ iPad โทรเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้เต่า
iPad
iPad เลยเหรอ
ใช่ใช่ iPad ไอ้นี่กันนะดิ ตอนนี้มันลำละ
รอมึงนะ
พี่เคน กูชอบติ้งทำไมนี่ ท่าไหนเป็นท่าพูดวะ
เดี๋ยวสรุปง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกันนะว่าทั้งสองแก๊งเนี่ยเดี๋ยวต้อง ยุบตัวลงนะแล้วก็คนที่รับผิดชอบก็คือมะลิกับอาแลบนะ
อันนี้คืออะไรนะ
อ๋อพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ช่วย
พี่มารีบอกเอ๊ะทำไมเป็นเรานะ
เขาแทบสุด
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งสนุกรังสิตนะแค่นั้นแหละ
ไม่กูหาท่าพูดอยู่ เย้เย้ร้องเพลงอย่างมีความสุข ไอ้เหี้ยกูหาท่าไม่เจอกูทำแล้ว
ลงมานี่
เออขอโทษ
ลงมา
หัวเราะ
คนนึง
หัวเราะเป็นภาษาอิตาเลียน
กูหาท่าพูดไม่เจออะใช่เหรอใช่เหรอ
ถ้ามันเขียนว่า MC
อยากหัวเราะเป็นภาษาอิตาเลียนจังเลยครับ
ไอ้เหี้ยก็ใช่
แล้วกัน
แป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
เรียนไปไหน
โจ
โจ
โจไม่น่ารักโจ
ไม่เอา
ไม่เอา
รอแป๊บรอแป๊บ
ไอ้เหี้ยไม่จังหวะ
จอใหญ่มากจอใหญ่มาก
คนได้อะจังหวะคนได้เมื่อกี้เนี้ย
เฮียนวัตกรรม
อันนี้งบไม่พอป่ะครับ มันครึ่งจอยนะครับเมื่อกี้เห็น
พอดี
ตั้งแหล่งกลางแปลงนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใจเย็นนะ
อ๋อโอเคครับ
หัวเราะจะได้จริงของจาก ไม่รู้นี่หัวเราะยังไงไม่รู้หัวเราะไม่ได้เอาไม่เอาไม่พูด เยอะหนา
แล้วกัน
ได้ปะนี่
เดี๋ยวไอ้เหี้ยโจ
ฟังนะฟังดีๆนะ
โจ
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 เนี่ยไอประโยคที่เขาว่าผมหลุดอ่ะเขาคุยกับใคร
เมื่อกี้กูบอกว่าไง
ไม่น่ารักนะ
ไม่เอาไม่เอา
แม่รักอ่ะแต่เอดีกูขอแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยกูมีโทรศัพท์แล้ว
ตัวหลุดเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ตรงงัด
ผมวิ่งมาผมไปเข้าห้องน้ำมาตะกี้ไม่ไหวแล้ว
ความตลกเอง
เป็นไงบ้างวะอ้วน
อยู่ที่ตู้
เนี่ยคุยกับใครอ่ะ
เป็นไงบ้าง
เขาบอกกับใครอ่ะ
เข้ามาเยอะ
เนี่ย
เฮ้ยมึงคุยกับใครอ่ะมึงคุยกับใครอ่ะเฮ้ยมึงคุยกับใครนี่
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว
พี่หลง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 ดูมันคุยกับใครบอกว่าผมหลุดผมอยู่ที่ตู้ไปเข้าห้องน้ำมามึงคุยกับใครนี่
เดี๋ยวผมหาทางไปก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยมึงคุยกับใครนี่เฮ้ยไอ้โดมมึงได้ยินปะเนี่ย
กูก็ได้
เนี่ยเขาคุยกับใคร
อ่านอยู่ปะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่พี่
งั้นเอางี้ปล่อยไปเป็นเรื่องเป็นราวไปก่อนแล้วกันไปเล่นกันต่อให้เสร็จเดี๋ยวเขามาแล้ว เอ้าไม่เกี่ยวสิอันนี้คือเรื่องของคนนี้สิหรือว่าใครจะยอมรับอะว่าคุยกับเขาเนี้ยมันไม่มีหลักฐานอะแต่มีแค่หลักฐานจากคนคนเนี้ยถ้าโดนก็น่าจะโดนหมดนะ
คือจะให้ตีก่อนเหรอแล้วค่อยมาเคลียร์อย่างนี้เหรอ
คือเจ้าตัวไม่อยู่ก็เราก็จะไม่รู้ว่าเขาคุยกับใครอ่ะ ก็อยากจะเรียกเจ้าตัวมาคุยมาซักว่ายังไง เพราะตอนนี้คือเจ้าตัวไม่อยู่ก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะคุยไปก็ไม่รู้อยู่ดี
ใช่
แต่จากหลักฐานมันก็ เอาพูดมาตรงๆดีกว่าว่าใครคุยกับคนคนเนี้ย ผมว่าน่าจะ ก็น่าจะเป็นคนในแก๊งนั่นแหละ
ถ้าเอาในมุมมองของดูไว้นะครับอัน
ครับ
ไอเรื่องเอาจริงพี่อ่ะไม่ได้อยากจะแบบว่า ส่งเรื่องให้นายกเช็คหรอกแต่ว่ามันอยู่กับหลายคนนะครับมันเป็นเคส by เคสมากกว่าเวลาแบบมีเรื่องอะไรแบบเนี้ย คือพี่ว่ามันเป็นความถูกต้องอะครับ
ใช่ไม่พี่หลงทำถูกแล้วเอาจริงอะ แต่เดี๋ยวเราคุยกับอ่านก่อนได้ไหม
มันหนักไปอ่ะ
ใช่
ครับได้ครับ แต่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า เออพี่ชุบขึ้นมาคุยกับเขาครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าอะไรอะบิลลี่จำได้ปะ
เขาบอกเขาคุยโทรศัพท์ OC ครับ
นี่เป็นคนคุยกับมัน จำได้นะ เขาบอกว่าเพื่อนเขาขออนุญาต OC เพื่อนข้างนอกเขาโทรมา ชวนไปข้างนอก เขาก็เลยบอกว่าเขาเหม่อมาไปเข้าห้องน้ำ ประมาณนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนไอ้คำที่พูดที่ว่าเดี๋ยวหาทางไปเอง เพื่อนเขาจะมารับแต่เขาบอกว่าไม่ต้องมาเขาหาทางไปเองประมาณนี้
เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะคุยกับเพื่อนข้างนอกอะให้พูดตรงๆอะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวรอคุยกับอ่านได้ไหม
พี่ชิคบอกให้แวะไปรับตัวใหม่คนหนึ่งอะ
มีภายในใจเป็นหมื่นล้าน
คือมันกลายเป็นว่าถ้าหาคนผิดไม่ได้อะมันจะกลายเป็นโดนหมดนะเรื่องเนี้ย เพราะการพูดในแนวในแนวเนี้ยมันก็เหมือน
อ่าฮะเข้าใจเข้าใจ
บอกคนในแก๊งอะแต่ไม่รู้ว่าใครบ้าง คือคนที่พูดคนเนี้ยโดนแดงอยู่แล้วแต่คนในแก๊งอาจจะโดนเหลืองทั้งหมดอะถ้าเกิดหาคนผิดไม่ได้ ต้องตัดสินว่าผิดไปตามผิดอะเรื่องเนี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเบบรอคุยกับเจ้าตัวก่อนได้ไหม
ได้ได้
มันออกสื่อเยอะเนอะ คือมันออกสื่อเยอะครับเมื่อกี้ตอนเราไม่เราจะแจ้งก็ไม่แจ้งมันแจ้งไม่ได้เพราะว่า
ตอนนี้คือยังไงครับนะจะให้เบรกกันไปก่อนไหมแล้วก็รอเจ้าตัวมาหรือว่าจะให้เขาไปลุยกันต่อ
เบรกเคลียร์ก่อนดีกว่าครับ
โอเคงั้นรอเจ้าตัวมาเนาะ
ถ้าความแบบ ความคิดผมนะ
ผมว่ายังไงก็ต้องเบรกไว้ก่อนนะพี่เพราะถ้าเกิดออกไปตีกัน feel มันไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้
ได้เราตัดสินให้เคลียร์ก่อนเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเจ้าตัวมาเดี๋ยวผมเรียกสองฝั่งเอาใหม่งั้นก็ไปทำอะไรได้ครับเสียเวลา
โอเคค่ะขอโทษด้วยฮะขอโทษด้วย เรามานี่หน่อย
ไงนะเทคโนโลยีใหม่นะคิดว่าไง
สุดยอดสุดยอด